ໄປเด้อ กินข้าวพี่น้อง ป่นปลามื้อนี้ ได้กับป่นปลา ป่นปลานิลพี่น้อง นี่ปลานิล กินข้าวกับปลานิลมื้อนี้ บ่ได้กินโดนแล้วป่นปลานิลนี่ ป่นปลานิลก็มีลวกผักพี่น้อง ลวกผักกาดเด้อ นี่ผักกาดซอม ออกดอกเลย ซื้อมาแต่ตลาด บ่ได้ปลูกดอก แพงๆ กำเดียวนี่ 3 ดอลปลาย 4 ดอล 4 ดอลพุ้นล่ะ 4 ดอล 80 เซนต์พี่น้อง กำเดียวเด้ ยุคนี้แพงๆ แล้วก็หมากถั่วเละนี่ก็ 4 ดอลกับ 5 ดอลนี่ ได้จักหมาก แพงยุคนี้พี่น้อง มีหยังทุกอย่างก็แพงเบิดนี่ แต่ว่าก็ซื้อมากิน แซ่บ อันนี้แม่นปิ้งไตไก่พี่น้อง มาเด้อ ใครอยากกินไตไก่นำนะ นี่มีไตไก่พร้อม ปิ้งไตไก่ ไตไก่ แล้วก็อันนี้นี่ของโปรดเลย อันนี้เมียเฮ็ด ของแซ่บหลาย ของโปรดผัว ตัวนี้เมียเฮ็ดไว้ทานี่ ลองเดาเนอะว่ามันแจ่วอีหยังบ่เนี่ย เคยเห็นบ่นี่ นี่แม่นแจ่วจีโปม หรือแมงจีนายหั่นแหละพี่น้อง แมงจีโปมหรือแมงจีนาย โอ้ย คักหลายนี่ บ่ายข้าว บ่ายข้าวเหนียวพี่น้อง คักขนาดเลย ของมัก ของมักตัวนี้ มื้อนี้มีอาหารโปรดทั้งนั้นพี่น้อง มีป่นปลานิล แล้วก็แจ่ว อันนี้เป็นป่นปลานิลเด้อ นี่เด้อ นี่ป่นปลานิล อันนี้ป่นปลานิล อันนี้เป็นแจ่ว แจ่วอันแมงจีโปม แล้วก็หรือว่าแมงจีนายโม่แหละ นี่ แล้วก็มีผัดข้าวพร้อมพี่น้อง นี่ผัดข้าวแซ่บๆ หอมห่วยๆ ผัดข้าว ใส่ไข่ ใส่ถั่วทั้งหลายนะ มาเด้อ มาเด้อ เด้อ วันนี้สิกินข้าวแล้วเด้อพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ ใผบ่ทันได้กินข้าว วันนี้ก็พบกันใหม่ เรียบร้อยแล้วนี่ อ้าว มากินข้าวซุมกันบัดนี้ สิลงมือละ ขอขอบใจหลายๆ พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง ที่ติดตามวิถีชีวิตคนบ้านนอกสู่เมืองใหญ่ โชคดีเด้อ ปีใหม่พี่น้อง ขอให้ร่ำให้รวยทุกคน บ๊ายบาย